Good afternoon, how are you today?
And you? And you?
Fine, thank you. Sit down, please. Okay, welcome to มัธยม six point one. Today, we are about learning about um, the solution process technology by computer. Now, the first, um, open your book on page seventeen. Open your book on page seventeen now.
Seventeen. Seventeen, okay.
Okay.
Yeah.
The solutions process technology in class.
ดูแล้วแย่ แม่งมั่วยิ่ง
Um, if you have a problem, the examples in the studying, in the money, in the job, have you a problem? This this uh, solution process technology by uh, clear problem you.
Okay.
Okay.
Yeah.
The first, one one love problems. Um,
Knowledge, skill, experience.
เอ่อการแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาทางเทคโนโลยีนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเอ่อเวลามีปัญหาเนี่ยนะครับ อย่างเช่น การเรียนการเงินการงานนะครับ เราจะใช้ความสามารถของเราเองนะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ขึ้นอยู่กับ knowledge นะความความรู้ความสามารถ แล้วก็มี skill นะครับ skill คือทักษะกระบวนการนะครับ ทักษะและความสามารถ และที่สำคัญเลยคือ experience นะ experience นะครับ ก็คือประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ที่จะมาแก้ปัญหานั้นนะฮะ ทีนี้ในกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ เอ่อ เป็น step ในการแก้ปัญหานะฮะกระบวนการทางเทคโนโลยีที่เราใช้ก็คือเอ่อ step solution เนี่ยนะครับ อันแรกนะครับ the first นะฮะ analysis analysis นะครับก็คือ uh, what does it mean analysis เอ่อวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์แยกแยะปัญหานะครับ ออกมาเป็นส่วนย่อยๆนะครับ ก็คือสาเหตุของปัญหา example นะฮะยกตัวอย่างเช่น ปัญหาเรื่องการเรียนตกต่ำนะครับ นักเรียนมีการเรียนตกต่ำอะไรคือปัญหา อะไรคือปัญหาบ้างครับ อย่างเช่น มาสาย อะไรอีก โดดเรียนนะครับอ่าไม่ส่งงานนะครับอ่าทำงานช้าขี้เกียจนะคือปัญหานะครับ เราต้องมาแยกแยะวิเคราะห์ออกมาเป็นปัญหานะครับต่างๆ คือ analysis นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ true step two นะครับ ก็คือ select tool select tool นะครับ ก็คือการ เลือกเครื่องมือนะครับ เลือกเครื่องมือที่จะมาแก้ปัญหานะ อย่างเช่น ถ้าเรียนตกต่ำ เราก็ไปติวพิเศษ ไปเรียนพิเศษนะครับ ศึกษาค้นคว้าเข้าห้องเข้าห้องสมุดนะครับ research นะฮะ ในห้องสมุดนะเข้าไปศึกษาค้นคว้าเข้าไปติวเข้าไปเรียนจับกลุ่มการติว อันนี้คือการเลือกเครื่องมือนะครับ อันที่สาม นะครับคือ วิธีการดำเนินการนะครับ continue นะฮะ continue คือการดำเนินการ ก็คือหลังจากที่เลือกเลือกแนวทางได้แล้วเราก็ลงมือทำนะครับอย่างเช่น เข้าไป เรียนพิเศษนะครับ เข้าไปติว เข้าไป ทำรายงานส่งศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเพิ่มเติมนะครับ คือลงมือปฏิบัติ จากนั้นนะครับขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการเช็คนะครับ check for update นะก็คือการตรวจสอบและปรับปรุงนะครับ เพราะว่า ในกระบวนการทำงานของเทคโนโลยีนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบและปรับปรุงเพื่อหาหาข้อผิดพลาดอันนั้นนะครับ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆ เราจะต้องมีการตรวจสอบและปรับปรุงนะฮะ ต่อไป the next slide นะฮะ To convert the thinking process นะฮะ To convey the thinking process กระบวนการแก้ปัญหา อย่างเป็น แนวคิดอย่างเป็นขั้นกระบวนการแก้ปัญหาโดยใช้ความคิดอย่างเป็นระบบนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองชนิด นะครับ อันแรก the first นะฮะคือ lecture series lecture series และอันที่สองคือแบบ flow chart นะครับ แบบ lecture theory นะฮะ อ่ะก็คือการแก้ปัญหาโดยวิธีเนื้อความบรรยายนะครับโดยวิธีบรรยาย วิธีบรรยายก็คือเริ่มต้นนะ begin นะครับขั้นตอนที่หนึ่ง นะอย่างเช่น กระบวนการทำงานใดๆก็แล้วแต่นะครับ สมมติ การต้มกาแฟนะครับการชงกาแฟ ขั้นตอนที่หนึ่งต้มน้ำให้เดือดขั้นตอนที่สอง รินกาแฟใส่แก้วนะครับใส่ครีมเทียมใส่นมขั้นตอนที่สามใส่น้ำร้อนขั้นตอนที่สี่คนชงห้าใส่แก้วเสิร์ฟแล้วก็จบ นะครับทำงานเป็นขั้นตอนโดยการเขียนเนื้อความบรรยายเขียนไปเลยนะครับเขียนบรรยาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนจบ แบบนี้เรียกว่า lecture series คือการแก้ปัญหาโดยวิธีการบรรยาย นะครับ ถัดมานะครับการแก้ปัญหาแบบใช้สัญลักษณ์นะครับการแก้ปัญหาแบบใช้สัญลักษณ์ภาษาคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จะ นักโปรแกรมเมอร์ นะครับนักโปรแกรมเมอร์หรือว่าพวกที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหละนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์ flowchart ในการแก้ปัญหานะครับ flowchart ก็คือสัญลักษณ์สากลนะครับที่กำหนดโดยมาตรฐาน ทางคอมพิวเตอร์นะครับเรียกสัญลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับง่ายๆว่าคือสัญลักษณ์ อะไรฮะ ANSI นะครับ A N S I ANSI นะครับ ANSI เป็นมาตรฐานนะครับมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยนะครับเวลาเรามองหางานนะครับหรือกระบวนการทำงานต่างๆเขาจะใช้สัญลักษณ์เข้ามาแทนนะครับกระบวนการ ต่างๆเนี่ยนะครับก็คือการแก้ปัญหาทีนี้ flowchart สัญลักษณ์นะครับ ใน ในหนังสือนะครับในสมุดของนักเรียนนักเรียนลองเปิดดูหน้าเจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม นะ ดูสัญลักษณ์นี้นะครับสัญลักษณ์นี้ อันแรกเลยนะครับ process process มีความหมายว่า เห็นไหมครับ อันนี้ไว้ทำอะไรครับ สัญลักษณ์นี้คือ คือ คือ ตอบ เป็นการปฏิบัติงานนะครับเป็นการปฏิบัติงาน สัญลักษณ์นี้ alternate process มีไหมครับ ในหนังสือ alternate process คือสัญลักษณ์อะไร อะไรนะครับ ยังไม่ใช่ Alternate process
ปฏิบัติงาน ปฏิบัติงาน
อ่าคล้ายๆกับการปฏิบัติงาน แต่จะเป็น
อ๋อเป็นเหลี่ยมเหรอ
อ่าส่วนย่อยนะครับ ส่วนย่อยๆของการปฏิบัติงาน อ่าสัญลักษณ์นี้
การตัดสินใจ
อ่าการตัดสินใจนะครับ decision คือการตัดสินใจ เวลาเราจะเลือกตัดสินใจอะไรอย่างอย่างหนึ่งนะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ ต่อมา data data คือ
ข้อมูล
โอเค การนำข้อมูลเข้านะครับ คือข้อมูลเข้าหรือว่าออกนะครับ เป็น data จริงๆแล้วคือการนำข้อมูลเข้านะครับ สัญลักษณ์นี้ครับ
การเรียกโปรแกรมภายนอก
Prefix process นะครับ ใช้เรียกโปรแกรมภายนอก อย่างเช่น ใช้โปรแกรมหลักคือโปรแกรม Word นะครับ แต่ว่าเอาโปรแกรมนอกเข้ามาใช้คือ Excel นะครับ เราจะเขียนสัญลักษณ์นี้เพิ่มเข้ามานะครับ ต่อไป มีไหมครับ Internal storage การเรียกโปรแกรมภายใน ใช่ไหมครับ อ่า สัญลักษณ์นี้ Manual operation
การทำงานด้วย
อ่าการทำงานด้วยมือนะครับ อย่างเช่น อ่าทำอะไรด้วยมือนะครับ เขียนนะครับ เขียนด้วยมือ ตัดกระดาษด้วยมือ อะไรที่ทำด้วยมือใช้สัญลักษณ์นี้นะฮะอ่าสัญลักษณ์นี้ manual input manual input คือ นำเข้านำเข้าด้วยมือ ใช่ไหมในหนังสือว่าไง
เข้าด้วยมือ
อ่าการนำเข้าด้วยมือนะครับ ก็คือทำด้วยมืออ่านักเรียนดูสัญลักษณ์นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะ แต่เวลาประกอบกันเป็นผัง flowchart นักเรียนจะเข้าใจยิ่งขึ้น อ่าสัญลักษณ์นี้
การเตรียมการ
preparation เตรียมการนะครับ คือเตรียมการเตรียมข้อมูลเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัสดุให้พร้อมนะครับ สัญลักษณ์นี้คืออ่า terminator นะครับ เริ่มต้นและสิ้นสุดอ่าการเขียนผังงาน flowchart จะเริ่มต้นที่สัญลักษณ์นี้ด้วยด้วยทุกครั้งนะครับ คือ terminator จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับ อ่ามีสัญลักษณ์อยู่ หลายอย่างเลยนะครับ ที่จะเห็นประจำประจำก็คือ Terminator นะครับ มี Process มี Data นะครับ แล้วก็มี Output นะครับเป็น Document สร้างเอกสารเป็น Document สร้างเอกสารเป็นเอกสารชีตเป็นแบบมัลติมีเดีย นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์จุดเชื่อมโยงนะครับ จุดเชื่อมโยง แล้วก็สัญลักษณ์ เก็บข้อมูลนะฮะเก็บข้อมูลในจานในในแผ่นบันทึก อ่ะ อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะเวลาเขียนผังงาน flowchart นะครับ ผังงาน flowchart จะแบ่งออกเป็นสามอ่าสามส่วนนะฮะสามสามประเภทนะครับ อันแรกก็คือการทำงานอ่าการทำงานนะครับ ตามขั้นตอนนะครับเป็นลำดับนะครับเป็นลำดับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรนะครับ อย่างเช่น ต้มน้ำร้อน ใส่กาแฟ นะครับคนชงเสิร์ฟทำตามลำดับนะครับลำดับที่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงลำดับสุดท้าย นะครับจะไม่มีอะไรมาแทรกอันนี้ง่ายๆนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับแบบที่เราจะต้องมีการตัดสินใจนะครับ เวลามาเจอ อ่า การตัดสินใจนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับก็ไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเครื่องเอ่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับไม่จริงไม่ใช่ก็ไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง นะครับอย่างเช่น ชงกาแฟนะครับกาแฟดำหรือกาแฟ ผสมนะครับก็บอกว่าชงกาแฟดำอ่าใช่แล้วก็ใส่แค่กาแฟกับน้ำร้อน นะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไปใส่กาแฟ ใส่ครีมเทียมใส่นมใส่อะไรเพิ่มเติมไป นะครับจะมีอยู่สองทางเลือก ใช่และไม่ใช่นะครับถ้าใช่ก็ทำกิจกรรมหนึ่งอย่างถ้าไม่ใช่ก็กลับไปทำกิจกรรมหนึ่งอย่างนะครับ อ่าอย่างที่สามนะครับอย่างที่สามคือแบบวนลูปนะครับ วนลูปนะครับลูป จะบอกว่า อ่า ชงกาแฟดำนะครับอ่าถ้าใช่ก็กลับไปทำใหม่ นะครับ เอาสมมติสมมติว่ากินข้าวนะครับหิวกินข้าวนะครับ กินข้าวใช่ไหมใช่ก็ไปกินข้าวหนึ่งจานกลับมาทำใหม่ยังไม่อิ่มนะฮะกลับไปกินใหม่ นะแต่ถ้าอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วก็ออกไปไม่กินจบจบกระบวนการทำงานการทำงานแบบวนซ้ำจะใช้กับ กิจกรรมที่ทำซ้ำๆนะครับซ้ำๆแต่ถ้าทำเสร็จจนถึง สำเร็จวัตถุประสงค์แล้วก็จะออกไปนะครับไม่ต้องกลับมาทำใหม่ อ่านี่คือผังงานนะครับสามส่วนที่จะต้อง อ่าที่จะต้องใช้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ อ่าผังงานและ flowchart เนี่ยนะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์นะครับแล้วเอามาเขียนเป็นโปรแกรมนะคอมพิวเตอร์ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่งโปรแกรมนะฮะแต่วันนี้ยังไม่ต้องเขียนนะครับวันนี้ให้ฝึกเขียน flowchart ก่อนนะครับ อ่ะ รับเอกสาร คนละหนึ่งแผ่น โอเค Take out your pen. Take out your pen. หยิบปากกาของคุณขึ้นมา Take out your pen นะฮะหยิบปากกาของคุณขึ้นมานะครับ Now this number one, two, three, four, and five นะ If you write number one นะฮะ please show your hand. And if you write number two, please show your hand. If you write number three, show your hand.
And four and five นะครับ Please show your hand. คุณชอบตัวเลขไหนกรุณายกมือขึ้นนะครับ โอเค Understand? Number one, show your please show your me your hand, please. Number one ชอบหมายเลขหนึ่งใครชอบยกมือเลยครับ เลือกตัวเลขอ่า choose number one time เลือกได้แค่ครั้งเดียว Choose number one time ครั้งเดียวห้ามเปลี่ยนใจนะครับ ไม่รู้ ยังไม่รู้ แต่ว่าชอบเลขไหนก็เลือก อ่ะทำไมให้โอกาสชอบเลขหนึ่งนะครับ If you write number one, please show your hand now. Okay. Okay, thank you. Okay. Number two, show your hand. ห้ามเปลี่ยนใจนะครับ เลือกแล้วห้ามเปลี่ยนใจครับ โอเค Thank you. Number three. Okay, thank you. Number four. Number four. Number four. อ่าเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ โอเค that's more. Number five. โอเค โอเค thank you นะครับ อ่ะ Draw a picture of a flowchart in about story one. อือฮึหมายเลขหนึ่งนะฮะ ให้คุณวาดผัง flowchart ตามหัวข้อที่จะได้รับตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ Number one นะครับ ขั้นตอนของการอืมโอเค เลขหนึ่งคือเขียนผัง flowchart การทอดไข่เจียว ข้อสองนะครับ อืม เขียน flowchart วิธีการต้มมาม่านะครับ ข้อสามนะฮะส้มสามข้อสามง่ายไหมนะฮะข้อสี่ข้อสี่อ่า ข้อสี่ยากหน่อยนะฮะข้อสี่วิธีการยืมหนังสือจากห้องสมุดทำยังไงขั้นตอนลองคิดดูนะครับ เคยไปยืมไหมหนังสือจากห้องสมุด ข้อห้านะครับ ข้อห้าจริงเหรอ คุณยกมือแล้วนะครับคุณชอบเลขนั้นคุณก็ทำตามหัวข้อนี้ อ่ะนะครับ โอเค ทำยังไงนะครับทำยังไงก็คือ รอครับ draw flowchart
อาจารย์ลองทำไข่เจียวเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
นะครับวิธีการนะครับทำยังไง เขียน flowchart นะครับตามที่ได้รับไปนะครับ flowchart เริ่มที่ไหน start ใช่ไหมครับ เนาะนักเรียนต้องหาสัญลักษณ์เข้ามาแทรกนะครับ เริ่มแล้วก็ต่อไปคือเตรียมอะไรหาเตรียมอะไรเตรียมอะไรเตรียมเตรียมเขียนไปได้เลยนะฮะเริ่มต้น แล้วก็เตรียมอะไรบ้างอะไรบ้างนะฮะถ้ายังไม่พอก็เสร็จแล้วกลับไปทำอะไรบ้าง นะครับเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอน อ่ะ นะครับเขียนไปเป็นขั้นตอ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 นโดยการใช้ ผัง flowchart นะครับในหนังสือ นะครับเอามาวาด จนกระทั่งเสร็จสิ้น นะครับจนกระทั่งเสร็จสิ้น นะครับแล้วแต่ จบจนกระทั่งจบ อ่า นะทดสอบความรู้เดิมนะครับ ความรู้เดิมม สี่ ก็เรียนมาแล้วม ห้า ก็เรียนมาแล้วนะครับม หก
แล้วก็เรียกเขาเรียนแต่ก็ลืมนะ ทำไมอาจารย์ไม่เห็นว่าต้มไข่ต้มอะครับ
ง่ายมาก ง่ายที่สุดแล้วนะฮะอ่ะ ทำเลยนะครับเดี๋ยวนี้เลยจะได้เสร็จในชั่วโมง ไม่บอกนะว่าที่ใครอาจจะทอดไข่เจียวเตรียมนู่นนี่นั่นสารพัดบางคนก็ใส่น้ำปลาธรรมดาเออบางคนก็ใส่หมูทรงหมูสับอะไรแล้วแต่นะครับ ทำมา อ่าจะดูว่านักเรียนวาดผัง flowchart เป็นไหมแค่นั้นนะครับ โอเค Do it now do it now. โอเค เอา วี ดี อาร์ stop ได้แล้ว
อาจารย์ครับอันนี้อาจารย์ซื้อ
ร้อย